คูณ8 5 6 ล่าง 18ครับ นี่ครับ ของน้อยครับ น้อยครับหวยลาวครับลาวคุณ8 5 6ครับล่าง18ครับ นี่ครับ หวยลาวครับของน้อยครับน้อยขอให้แล้วครับน้อยจับลูกปิงปองครับให้8 5 6ข้างล่าง18ครับ นี่นะครับ ของหวยลาวครับ น้อยขอบคุณพ่อครับที่เอาของมาเลี้ยงน้อยอะครับ เดี๋ยวถ้าถูก2 ตัวอีกแล้วก็3 ตัว 2 ตัว 3 ตัวพ่อหนูขอไก่ FC พ่อ2 กล่องนะครับ
ต้องเป็นหวยใหญ่นะเป็นหวยใหญ่นะ
ครับถ้าหัวใหญ่อะครับ
ครับ
หัวใหญ่ถ้าถูกอีกพ่อแม่บอกว่าถูกมาแล้ว3 งวด ตั้งแต่58ตั้งแต่85แล้วก็60แล้วก็78ครับแม่บอกว่าจะซื้อหัวหมูมาให้แต่น้อยไม่เอาครับน้อยขอไก่ FC นะครับพ่อครับน้อยอยากกินไก่
ครับครับ
FC ครับ ถ้า พ่อและแม่คนไหนถ้าอยากซื้อให้ก็ซื้อให้เท่ากันเลยครับพ่อครับแม่ครับ
ครับ
ถ้าพี่ๆและน้องๆบอกถูก ถ้าพ่อแม่ที่อยู่ทางไกลที่ให้ที่แม่อยู่ เยอรมันก็ได้อยู่เมืองอยู่ประเทศลาวก็ได้ อยู่สิงคโปร์ก็ได้อยู่ใต้ก็ได้อยู่สงขลาก็ได้ อยู่ ที่เมืองกาญครับแล้วก็อยู่โคราชแล้วก็อยู่ที่ ไหนเนาะในกรุงเทพแล้วก็
ออสเตรเลียออสเตรเลีย
ครับแล้วก็ ออสเตรเลียครับ ที่อยู่ไกลๆอะครับซื้อไก่ถ้าถูกงวดนี้ซื้อไก่หัวใหญ่นะครับซื้อไก่ FC ให้หนูคนละกล่องครับ1 กล่อง 2 กล่อง 3 กล่องครับ แล้วก็ขอนมให้น้องเล็กของคนนี้ด้วยครับ ขอนม2 กล่องครับพ่อพ่อแม่แม่ที่อยู่ทางไกลครับหนูถ้าถูก3
ครับครับ
ตัวงวดเนี้ยครับหนูขอไก่ FC 3 กล่องเลยครับคนละกล่องครับแล้วก็ซื้อนมนี่ครับซื้อนมครับซื้อน มให้น้องด้วยครับน้องลิฟนี่ครับน้องลิฟครับ ซื้อนมให้น้องลิฟด้วยครับ น้องครับกินกล้วยไปก่อนนะน้องเนาะแล้วก็กินนมก่อนครับพอน้อย ก็จะกินนี่ครับข้าวเหนียวครับที่พ่อพ่อแม่แม่ให้มานะครับ
ครับ
โอ้เดี๋ยวพ่อพ่อแม่แม่ถ้าถูกหวยน้อยถูกหวยใหญ่อย่าลืมนะครับพ่อที่อยู่เยอรมันแล้วก็ประเทศลาวแล้วก็ภาคใต้แล้วก็สิงคโปร์แล้วก็ออสเตรเลียแล้วก็เชียงใหม่ครับแล้วก็ในกรุงเทพและเมืองกาญครับ แล้วก็โคราชครับช่วยซื้อไก่ FC ให้น้อยกินด้วยครับขอบคุณครับพ่อพ่อแม่แม่ครับที่มาเลี้ยงน้อยครับ
ครับ อ่า
แม่บอกจะเอาหูหมูน้อยไม่เอาครับขอไก่
ครับ
FC 3 กล่องเลยครับ
น้อยจะไปแล้วใช่ไหมเนี่ย
สวัสดีครับน้อยน้อยครับแม่ครับที่มาเลี้ยงน้อยครับอย่าลืมหวยลาวนะครับวันนี้ครับน้อยจับเลขปิงปองได้865ข้างล่างได้18ครับพ่อพ่อแม่แม่ลองซื้อดูนะครับอย่าซื้อมากนะครับ หวยลาวอะครับอย่าซื้อมากครับ หวยคือหวยใหญ่ครับสวัสดีครับ
โอ้ย โอ้ย น้อยเอ้ย ตายไม่ได้นะลูกเออนี่แม่เอากล้วยเอาน้ำแดงแล้วก็ แล้วข้าวเหนียวเอามาให้ หมาน้อยก่อนเออทำตัวนาตัวใหญ่แล้วแม่จะซื้อกับข้าวมาให้ ให้ลูกกินไปก่อนเด้อกินกล้วยกิน น้ำแดงแล้วก็นม แต่น้อยแล้วให้โชคให้ลาภลูกแม่เด้อขอเงินเด้อหวยลาวขอให้แตกเด้อสามตัวเลย แม่เด้อสาธุกินกัน
ไม่เห็นเลยครับ นี่ครับ เลข8 ครับนี่ครับเลข8ครับ
8
เลข8ครับ เลข8นะครับ เลข5ครับ เลข5ครับ เลข5ครับเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งครับ เลขอะไรเนาะเลข6ครับ856ครับ
856
3 ตัว856นะครับงวดนี้ครับมันกระโดดขึ้นบนแม่เลยพ่อ856ครับหวยเพื่อนบ้านครับเดี๋ยวน้อยเขียนให้ครับ แล้ว2 ตัวล่าง เดี๋ยวน้อยเขียนให้ครับ น้อยเขียนให้ครับเลขล่างสาธุสาธุสาธุขอให้ลูกพ่อทำดีพ่อใหญ่แล้วลูกพ่อตามช่วยด้วยเด้อแล้วก็น้องเล็กแล้วก็พี่ แล้วก็พี่ตุ้นสบายตุ้นช่วยให้แม่มีโชคมีลาภไปเด้อหวยลาวสามตัวเมื่อกี้856ครับตอนนี้สองตัวล่างครับ สองตัวล่างครับ หนึ่ง หนึ่งอะไรเนาะ18ครับนี่ครับ18ครับ
18
ครับ
3ตัว856
ครับ ออกเนาะวันนี้หวยลาวครับเดี๋ยวหนูเขียนให้ครับ
อ่ะ เขียนนี้เลยเขียนแผ่นนี้ก็ได้
ครับ น้อย น้อยครับ ลาว สามตัวครับ คุณ ถ้าพ่อแม่และ FC ถ้าถูกแล้วก็ซื้อ ไก่ FC ให้น้อยด้วยนะครับน้อยอยากกินครับพ่อบอกว่าซื้อไม่ได้
ครับครับ
น้อยจะมาใหม่ครับพ่อครับ หนูอยากกินไก่ FC ครับ หนูอยากกินไก่ FC ครับพ่อแม่แม่ครับถ้าถูกวันนี้อีก พ่อแม่ต้องซื้อไก่ FC มาให้หนูนะครับ
ครับ
ซื้อสองกล่องเลยครับน้องน้อยต้มน้อง แล้วให้พี่ๆด้วยครับวันนี้แม่ซื้อพ่อกับแม่ซื้อกล้วยน้ำแดง แล้วก็นมมาให้ครับแล้วก็ข้าวเหนียวปิ้งครับมาให้น้องน้องทุกคนครับนี่ครับน้องนี่ครับ เห็นไหมครับนี่ครับน้องมันครับน้องเล็กนี่ครับนี่ครับน้องเล็ก พ่อเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับน้องตัวเล็กๆครับนี่ นี่ครับนี่น้องสองคนครับที่น้อยต้องดูอยู่ประจำครับ โอ้ยไม่ได้ไก่ FC เลยเนาะพ่อเนาะ
ได้ได้ได้ต้องได้เนี่ย
เอาไก่ FC ครับเดี๋ยวน้อยจะจับลูกปิงปองให้
ครับหวยลาวหวยลาว
หวยลาวนะครับงวดที่แล้วน้อยให้ไป56ครับ
เอานี่เก็บก่อนนะ
ครับ เดี๋ยวน้อยจับให้ครับ สวัสดีครับน้องเล็กช่วยกันด้วยนะไอ้ตุ้น ช่วยด้วยแล้วก็พี่ๆครับน้อยจะให้ครับ น้อยหวยลาวนะครับเดี๋ยวน้อยจับหวยลาวให้ครับสามตัวก็สองตัวครับ น้อยจับให้ครับหวยลาวพรุ่งนี้นะพ่อนะ
วันนี้วันนี้
วันนี้นะครับน้อยจับเลยครับ
วันนี้
น้อยจับนะครับนี่เลขอะไรเนาะ พ่อแม่แม่คร พ่อแม่แม่ที่อยู่ที่ละมันนะครับแล้วก็อยู่ฝั่งลาว โอ้ยหอมเนาะ ตัวอะไรเข้าโหไม่รู้ครับ แม่ที่อยู่เยอรมันด้วยครับที่ซื้อนมให้น้อยและแม่ที่อยู่ฝั่งลาวครับและอยู่ภาคใต้และอยู่สงขลาครับและอยู่เมืองกาญครับอยู่ในกรุงเทพเลยครับและก็กรุงราช ที่อยู่ไกลๆครับ พ่อแม่แม่ครับหนูขอขอบคุณครับที่ซื้อค่ะซื้อของให้น้อยครับแต่หนู ถ้างวดนี้น้อยให้ถูกสองตัว สองตัวล่างสามตัวบนพ่อต้องซื้อมาให้หนูสองกล่องนะครับ
ครับครับเดี๋ยวจะมา
ไก่ FC ครับพ่อแม่แม่ครับ
ยกตัวนี้ขึ้นหน่อย
หนูอยากกินไก่ FC ครับ นี่ครับของหนูครับ วันที่1 มิถุนายนครับน้อยให้ไว้บน704แล้วก็468ครับเลขล่างครับ389558ครับ มาใหม่อีกตัวหนึ่งครับ29ครับ29ครับนี่ครับมาใหม่ครับ นี่ครับเลขล่างตัวเลขน้อยให้ไปสามตัวครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มาใหม่ตัวนี้ครับ29ครับ29ครับมาใหม่ครับ
เดี๋ยว
ถ้า
วันที่อะไร31จะไปวงให้ใช่ไหม
วันที่31ครับพ่อแม่แม่เดี๋ยวหนูไปวงให้ครับสี่ตัวเนี่ยครับเดี๋ยวน้อยไปวงให้วันนั้นเลยครับวงแบบ8 7นะครับ788 7นะ
ครับ
แล้วน้อยให้อีกหางหนึ่งครับ น้อยให้ไว้อีกหางหนึ่ง น้อยให้ไว้แค่นี้ครับด้านล่างครับ ล่างน้อยให้ไว้38 95แล้วน้อยให้ไว้จากหางน้อยเพิ่มอีกหางนะครับ
ครับ
ครับตัวเก่าครับยังอยู่หมด น้อยเพิ่มอีกหางเดียวครับนี่ครับ นี่ครับของน้อยครับ วันที่1 มิถุนาครับน้อยให้บนไว้ สองหางครับไอ้704 468ล่างครับ3895 58แล้วก็29ครับเดี๋ยวน้อยมาเน้นให้วันที่31นะพ่อคร
ครับ คัรับ
บ ขอบคุณพ่อมากเลยครับพ่อกับแม่ซื้อกล้วยซื้อนมซื้อน้ำแดงน้ำแดงแล้วก็หมูปิ้งมาให้ครับแต่หนูอยากกินไก่ FC ครับ
FC เดี๋ยวรอก่อนรอกัน
พ่อบอกว่าหาให้แล้วครับมันไม่ได้เลยเนาะก็ไม่ว่าพ่อไม่ว่าแม่นะครับถ้าน้อยบอกให้ถูก งวดนี้พ่อต้องมาให้น้อยสองกล่องนะคร
คัรับครับเดี๋ยวพ่อซื้อมาให้สองกล่อง
บ ให้ได้ ไม่ว่ากันนี้ครับ น้องนี่ครับนี่ครับน้องเล็กสองคนครับนี่ไอ้ตุ้นครับ น้องเล็กครับขอบคุณพ่อแม่นะคะขอบคุณครับพ่อแม่แม่ที่อยู่ทางไกลครับที่ช่วยซื้อกล้วยแล้วก็ซื้อนมแล้วก็ซื้อ น้ำแดงแล้วก็ข้าวเหนียวหมูปิ้งมาให้ครับแต่น้อยอยากกินไก่ FC ครับพ่อบอกว่าน้อยก็หาไม่ได้ครับ ช่วยด้วยนะครับถ้าถูกวันนี้พ่อบอกว่าจะซื้อมาให้น้อยสองกล่องเลยครับ พ่อมาเลี้ยงแล้วแม่บอกว่าถ้าถูกสามงวดแม่จะซื้อ ไก่ FC มาให้น้อยแม่หาแล้วครับมันไม่ได้ได้แต่ถูกมาครับแล้วน้ำแดงแล้วก็นมแล้วก็กล้วยครับเดี๋ยวหนูเขียนให้นะครับงวดนี้หวยใหญ่ครับ งวดวันที่1 มิถุนาครับ เดี๋ยวหนูจะเขียนให้ครับ โอ้ย ไหนเนาะ
ไอ้นี่ก็ได้
ที่หนูเขียนไว้ให้ตรงไหนครับ
หลังปู่ป่ะเนี่ยหลังปู่
นี่ครับของหนูครับของน้อยครับ เดี๋ยวน้อยจะเขียนให้ใหม่ครับเขียนตรงนี้ก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ได้ได้
ครับนี่ครับน้อยเขียนให้ วันที่1วันที่1ครับ มิถุนายนครับ68ครับ ของน้อยครับ ของน้อยครับบุญครับบุญบุญบุญ บุญ บุญครับน้อยให้ไว้